ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว
ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญคนต่อไปนี่คือพี่สาวผมในวงการเลยนะ และพี่สาวคนนี้จะบอกว่าอยู่มากกว่าโอ้โหใช้เวลาสามสิบปี
ตายแล้ว
สามสิบปีสิสามสามสิบเนาะ
เกินสามสิบ ปีเนี่ย
สามเพราะผมดูพี่เล่นมาตั้งนานแล้วอะ
สี่สิบ
สี่สิบปีแล้วอะแต่ตลอดทุกปีที่ผ่านมาเธอสวยขึ้นสวยขึ้นและสวยขึ้นวันนี้เธอจะพกเคล็ดลับมาบอกพี่หนูแหม่มสวัสดีครับ
นั่นนั่นนั่น พี่หนูแหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สี่สิบแล้วเหรอ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อยู่ในวงการเหรอคะ
ใช่
อยู่ในวงการมา สี่สิบ ปี ปีปีที่ สี่สิบ ปีนี้
โอ้โห
อายุก็ ห้าสิบเจ็ด เข้าไปแล้ว
อื
บ้า
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีนิดนึง
ม
และโดยอาชีพโดยอะไรมันทำให้
โอ้โฮ
คือต้องบอกเลยว่าความสำคัญของอาชีพทุกอาชีพเนาะไม่ใช่แต่แค่เผอิญว่าเราอยู่ในอาชีพนี้นาน
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะรักษาให้ให้ทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ เพื่อที่จะได้บางทีคุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมก็อยากจะแบบสบายตาสดชื่นอะไรเงี้ยห้าสิบเจ็ด
อา ค่ะ
แล้วอะผิวมันได้ขนาดเนี้ยมันโอเคไหมล่ะ
โอเค
สำหรับ
อืม
พี่
พี่พี่โอเคพี่ชอบมากทั้งๆที่เราออกแดดเราคือเมื่อก่อนเนี่ยผิวเราอาชีพเรามันปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องออกแดดถูกไหมคะ
จริง ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นการออกแดดอยู่กลางแจ้งไลฟ์สไตล์แล้วเราเป็นคนที่แบบคือกิจกรรมข้างนอกของเราเนี่ยเราเป็นคนชอบไง
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้ ปฏิเสธไม่ได้ที่ผิวเราจะต้องเสีย
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราก็ต้องกลับมาดูแลบำรุงข้างในมันก็บำรุงอยู่แล้วแหละมันไม่
อืม
อืม
ไม่มีใครที่จะปฏิเสธไปได้
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่บำรุงข้างนอกอ่ะมันจำเป็นไหมจำเป็นมากๆเมื่อก่อนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการใช้ครีมที่แพงหรือว่าการใช้ครีมที่มันแบบอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ที่มันแบบ
อืม
in trend หรือคนฮิตๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ผลลัพธ์ที่ดีไหม
ค่ะ
ครับ
แต่บางคนมันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปอย่างพี่นวมอะค่ะโชคดีที่ได้เจอกับคุณปัด
อา ค่ะ
อืม
ได้เจอคุณปัดคือคุณปัดเป็นทั้งเจ้าของโรงงานเป็นทั้งเภสัช
ค่ะ อืม
เป็นแล้วคนที่เป็นเภสัชอาจจะเป็นคนช่างเลือกคุณผู้ชมขาเลือกเลือกเยอะมาก
อืม
จนเราได้มาคุยกันแล้วก็ถูกคอกันบอกคุณปัดขาจริงๆแล้วอ่ะพี่เนี่ยจะห้าสิบเจ็ดแล้วพี่ต้องทำยังไงคุณปัดบอกพี่หนุ่มแบบเดี๋ยวนี้ทั้งนวัตกรรมแล้วก็สารนำเข้าสารตั้งต้นด้วยความที่เป็นเภสัชเนาะสารนำเข้าสารตั้งต้นต่างๆพี่หนุ่มเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากแล้วเลขสี่เลขห้าเราสามารถที่จะแบบดูได้จนหนุ่มแบบมาเจอเซริเซ่
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณปัดบอกพี่หนุ่มเอาไปลองเนาะตอนแรกอะค่ะเราลองจริงๆพี่หนุ่มมากับกันแดดก่อนเดี๋ยวจะเล่าเรื่องกันแดดแต่วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเซรั่มได้ไหม
ค่ะ
อืม
เซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มที่ช่วยประหยัดในการใช้ในการใช้ชีวิตมากเพราะว่าหนุ่มไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าในโลกนี้เราได้ยินแต่ว่าไฮยาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไฮยาแต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับเซริเซ่ค่ะใส่ไฮยาไปทั้งหมดแปดชนิด
โอ
อืม้
และในนี้ก็มี all white ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดชนิดเป็นสาร
อืม
อืม
สกัดที่นำเข้าจากเกาหลีฝรั่งเศสอะไรใดๆที่คุณปัดแบบต้องบอกเป็นคนช่างสรรหาแล้วก็ช่างเลือก
สรรหามาอืมค่ะ
ทั้งหมดใช้แล้วเป็นยังไงมันก็คือทำให้ผิวของเราค่ะชุ่มชื่น
อืม
ก็คือผิวผิวเราก็อิ่มฟูสว่างกระจ่างใส ริ้วรอยต่างๆ หรือโดยเฉพาะคนที่เป็นวัยรุ่น เดี๋ยวจะถามว่าเฉพาะคนเลขห้าเลขสี่เหรอ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วไม่ค่ะ วัยรุ่นก็ควรใช้คนที่ชอบแกะสิว หรือเป็นริ้วรอยใด
อืม
ๆ แผลเป็นใด ๆนี่คือความเข้มข้นของเซลิเซ่อยากให้ดูมากเลยนี่ดูสิ
ค่ะ
นี่คือความเข้มข้นของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือส่วนผสมที่สรรหาอย่างดี
อืม
พอคุณปัดบอกพี่หนุ่มเอาไปลองใช้
ค่ะ
เฮ้ยหนุ่มรู้สึกว่าแบบหนุ่มผิวหนุ่มกระจ่างใสขึ้น ชุ่มชื่นขึ้น แล้วพอเรารู้สึกว่าคุณปัดมันต้องใช้ตัวเดียวแล้วก็เอาอยู่เลยใช่ไหมตอนนี้พี่จะไม่ใช้อะไรแล้วนะ พี่หนุ่มขออีกตัวได้ไหมเขาบอกพี่หนุ่มเอาครีมกันแดดไป
ค่ะ
อืม
พี่เคลองจับดู ครีมกันแดดเขาอะค่ะ ทั้งหมดอยู่ในตระกูลของไฮยาหมดเลย
ค่ะ
ไฮยาทั้งหมดนี่คือ เจ็ดแปด ชนิดใส่อยู่แล้ว แล้วก็มีพวกออไว้ที่หนุ่มบอกมี
อืม
เจ็ด ชนิด มันทำให้ผิวเรากระจ่างใส
ค่ะ
กันแดดนี้นะคะ เป็นคุมมันกันเหงื่อด้วย อันดับแรกขอให้คุณใช้เซรั่มไปก่อน
อืม
แล้วตามด้วยครีมกันแดด
ค่ะ
ครีมกันแดดของเขาอะค่ะ มีเรียกว่าเป็นจุดเด่นๆอยู่ สาม อย่างด้วยกัน เห็นเห็นเนื้อครีมแบบนี้เนี่ยเป็นเนื้อไฮบริดนะคะ
ค่ะ
คุณสามารถที่จะแบบโปะ
อืม
คือทาทับลงไปกับเมื่อกี้ที่เซรั่มลงไปเลย ต่อกันได้เลย ต่อกันได้เลย ในเนี้ยปกปิดปกป้องพร้อมบำรุง
อืม
ในนี้มีเอส
อืม
พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสาม
ค่ะ
บวกไปเลย ปกปิดก็คือเป็นเนื้อเนื้อรองพื้นที่สามารถปกปิดใช้แทนรองพื้นได้เลยใช้ได้
อืม ค่ะ
อืม
ในทุกสภาพผิว เพราะว่าสักพักหนึ่งอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันขาวมันวอกไหม พอคุณทาไป
อา
เออ
แล้วหนุ่มอยากจะบอกให้ว่า พอทาไปสักพักหนึ่งทุกสภาพผิว มันจะกลืนกับผิวของคุณ
อุ๊ ย
อ๋อ
มันจะปกปิดแล้วก็ปกป้อง
กำ กำลังจะถามเลยว่า พี่หนูแหม่มขาวแล้วหนูผิวหนูใช้ได้ไหม
ใช่
นี่หายไปหมดเลยดูดิ
เออผิวผมได้นะพี่
คือต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเหมือนเกราะสำหรับหนุ่มแหม่มไป
สว่างเลย
outdoor อ่ะเป็นเกราะป้องกันกันแดด
ค่ะ อืม
กันแดดได้หมดเลย คือวันไหนที่หนุ่มแหม่มไม่ทำงานอ่ะหนุ่มแหม่มทาเซรั่มเสร็จกันแดดตามไปปุ๊บ
ค่ะ
แล้วก็ทาปากแบบเกาหลีนิดๆอ่ะแดงๆข้าง
อ
อ๋อจบรู้
ในือ่ะ
ม
เรื่อง
ออกไปข้างนอกโอ้โหทุกคนก็ยังรู้สึกว่าชื่นตาสบายใจเห็นผิวของเราทุกคนก็บอกพี่หนุ่มแหม่มห้าสิบเจ็ดแล้วเหรอใช่ค่ะอีกสามปีก็จะรับเงิน
อืม ไม่น่าเชื่อเออ
เอ่อรับเงินผู้สูงวัยเรียบร้อยแล้วดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้มาทั้งทีเราจัดโปรให้ดีไหมคะ
โอ๊ย ดีค่ะ
ปกติอะค่ะนวมจะจัดโปรอยู่ทั่วไปซื้อสองแถมสองแต่วันนี้ค่ะนวมขอแถมอีกหนึ่งอย่างได้ไหมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเตรียมมือถือให้ดีๆกดมาก่อนได้ไหมเพราะว่าโปรนี้เนี่ยราคา
ค่ะ อืม
สองพัน กว่าบาทแต่วันนี้นวมให้เพียงแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห ย
ได้ไปทั้งหมด ห้า ชิ้น เซรั่มสอง กันแดดสองและมีสบู่ค่ะ
อืม
สบู่ก็อยู่ในตระกูลไฮยาเหมือนกัน
ค่ะ
ล้างหน้าทำความสะอาดหน้า คุณจะได้ความสะอาดอย่างล้ำลึกไม่เอียดไม่อาร์ตแล้วก็ถุงตีฟองไปด้วยในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้า
อืม ค่ะ
อื้อ
บาทซึ่ง
โอ้โฮ
หือ
ปกติราคา สองพัน กว่าบาทหยิบมือถือขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
แล้วกดมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แป เก้า สี่เก้าสามเก้าหรือว่า
ค่ะ
add ไลน์ก็ได้ at sign ก่อนตัว A กลมๆ ข้างหน้าเลยค่ะ เซริเซ่ underscore Thailand สแกน คิว อาร์ code ก็ได้หนุ่มบอกว่าของแถมอะค่ะ มีไม่เยอะหนุ่มมีเพียงแค่ร้อยชิ้นเท่านั้น
ค่ะ
ยังไงกดหมายเลขนี้เข้ามากันเยอะๆ
อุ๊ย
เผื่อว่าตัวแทนจำหน่งจำหน่ายตอนนี้รับสายอยู่
ค่ะ
หรือแม้แต่ในบริษัทแม่ของเรารับสายอยู่
อืม
มีของแถมพอคุณก็จะได้สิทธิ์นี้โปรนี้ไป ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า ในนี้เนี่ยหลายคนมักจะบอกว่าพี่นวมขาคนที่แพ้สารเคมีใด ๆ อย่างเช่นแอลกอฮอล์พาราเบนต่างๆใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าอันเนี้ยเซรั่มของเราเป็นสูตรเข้มข้น แต่เป็นสูตรเข้มข้นที่สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว
อา
คือหลายคนบอกแพ้แพ้ของหนูแหม่มก็เป็นคนแพ้นะคะแต่พอใช้แล้ว
ค่ะ
เอ้ย ไม่แพ้
อืม
สบายใจได้ค่ะ ไม่มีสารเคมีต่างๆ เหล่านั้นเลยโดยเฉพาะในรองพื้นนะคะ
ค่ะ
เป็นมีส่วนผสมของน้ำแร่จากประเทศฝรั่งเศส
โอ
แหม่มบอกแบบนี้หลายคนพอเวลาผู้ใช้จริงอะค่ะ
้
อยากให้ดูรีวิวจากผู้ใช้จริง
นี่ไง
เห็นไหมคะ ริ้วรอยของเด็กวัยรุ่น
อืม
คือคนที่แบบชอบแกะสิว บางคนเป็นสิวมันไม่เลือกเนาะว่าเราจะอายุเท่าไหร่
ใช่ใช
เนี่ยบางคนแกะสิวแบบนี้ค่ะ
่
ใช้เซรั่มไปเรื่อยๆ แล้วสีผิวเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ อุ๊ยลูก
มันจะจางหายไป และยิ่งใช้ควบคู่กันไป
อืม
มันจะเป็นทั้งคุณบำรุงด้วย คุณได้สารสกัดบำรุงที่เป็นสารสกัดจากต่างประเทศเกาหลีฝรั่งเศส
ค่ะ อืม
สวิตเซอร์แลนด์ใดๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณปกป้องด้วยครีมกันแดด มันจะทำให้ปัญหาของคุณไม่กลับมาซ้ำอีกแน่นอน
ค่ะ
วันนี้โปรของเราจัดให้คุณอย่างดีซื้อ
อืม
สองแถม สอง ค่ะ เซรั่ม สอง กันแดด สอง และสบู่ในตระกูลไฮยาด้วยนะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาเดี๋ยวนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
โอ๊ย
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด
ค่ะ
แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า ศูนย์เก้า
โอ้โห
ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า หรือว่า add ไลน์ก็ได้คุณผู้ชมค่ะ at sign เซริเซ่ไทยแลนด์สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ง่าย ส่งฟรีนะคะ ราคานี้ขออนุญาตส่งฟรีด้วย
อืมพี่หนุ่มแหม่มทางบ้านเขาอยากรู้ว่าต้องลงเจ้าเซรั่มเนี่ยบ่อยขนาดไหนวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนหรือสองครั้ง
ค่ะโทร
สองครั้งไปเลยค่ะ เพราะว่าปกติหน้าเราอะล้างหน้าอยู่แล้วสองครั้ง
ค่ะ
อืม
ตื่นมาเราก็ล้าง มันก็จะเกิดความแห้งกระด้างโดนน้ำ
ค่ะ
ก่อนที่คุณจะแต่งหน้าโปะเซรั่มไปเลยแล้วคุณแต่งหน้าทาครีมกันแดดแล้วแต่งหน้าไปเลยพอหลังจากนั้นตกกลางคืนค่ะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมขาตอนกลางคืนเนี่ยก่อนนอนเราทำหน้าให้เราสะอาดด้วยสบู่ในตระกูลของไฮยานะคะ พอคุณจัดเสร็จเรียบร้อย คุณโปะเซรั่มเลย แล้วคุณเข้านอนได้เลยโปะ
พี่หนูแหม่มคะ
จ๋าว่าไงคะสายแตก
สายจะระเบิดแล้วค่ะคุณ
สายแตก พวกเราส่งฟรีคุณ
พี่
<laughs> คุณ
ผู้ชมค่ะราคานี้ส่งฟรีนะคะ
แล้วพี่ถ้าเกิดมันมาไลน์มาเยอะขนาดนี้ร้อยหนึ่งพอเหรอ
โอ้โฮ
นวมแนะนำอย่างนี้ค่ะโทรเข้ามาย้ำๆย้ำๆพวกเราพวกเรามีของพออยู่แล้วเนาะหมายถึงว่า
เด้งแบบ ดูดิดูดิ อุ๊ย
คือต้องจองไว้แต่แล้วเขาไม่มี
เขาบอกไม่เขาบอกไม่มีเขาบอกเขาบอกไม่
ไม่ เดี๋ยวทีมงานทีมงานไม่สบตาฉันเลย
ไม่เพิ่ม
น้องๆมีของพอไหมทำตาปะลักปะลักไม่
ไม่มีค่ะ
เพิ่มไม่ได้เหรอลูก
เพราะฉะนั้นต้องโทรเดี๋ยวนี้ถึงจะได้คุณผู้ชมขาสิทธิ์นี้โทรเดี๋ยวนี้เท่านั้น ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้าศูนย์เก้า
อุ๊ย
ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า หรือว่า add ไลน์ A กลมๆเลย เซริเซ่ underscore ด้วยนะ แล้วก็ Thailand สแกน
อืม
คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้
โอ้โห
ผมชอบทีมงานพี่จังเลยอ่ะเป็นเป็นครั้งแรกเลยที่ถามว่าเพิ่มอีกได้ไหม
ทำไมคะ ไม่สบตา
ไม่มอง <laughs> รับไม่ไหว
ไม่ได้
เพราะไม่สบตา ไม่สบตา
รับ รับไม่ไหวค่ะ
โทรเข้ามาคุณผู้ชมค่ะ โทรเข้ามาสิ่งที่คุณจะได้ก็คือได้ทั้งเซรั่มสองครีมครีมกันแดดสองและบวกกับสบู่ล้างหน้าด้วยในโปรนี้เฉพาะในรายการนี้เท่านั้น
อ่า
โทรโทรเดี๋ยวนี้ถึงจะได้โปรนี้
คุ้มมาก
หกร้อยเก้าสิบ บาทได้ไปถึง ห้า ชิ้น ยังไงก็คุ้มคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่า add ไลน์ก็ได้ at sign เซริเซ่ underscore แล้วก็ Thailand สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่น
และที่สำคัญ
โอ้ยคุ้ม
เดียวกันค่ะ
ส่งฟรีด้วยนะครับแต่มั่นใจ
สุด
ใช่ค่ะ
ว่าร้อยสายที่ให้อ่ะ
ๆ หมดแล้ว
น่าน่าจะหมดแล้ว
โทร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 ก่อนโทรก่อนโทรก่อนใช่ค่ะ
อ่ะรีบโทรมากันแล้วกันพี่หนุ่มแหม่มวันหลังแวะมานะ
ยินดียินดีค่
ขอบพระคุณ
มานั่งเมา
ะ
ค่
กันต่อนะ
ยินดีค่ะ
ะ อ้าว
ดูรายการคุยแซ่บshow จบแล้ว
ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ